นี่ดอกแก้วงามหอมดี เอ้ย อู้อู้มาเด้อมึงหายลีด
นี่แล้วลูกตอนนี้แล้ว
ใส่เนาะ ให้ไปนำแน่ <laughs> เออ สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจ้าไม่กล้าผ้ามวนได้จ้าเด้อพาลงทงลงทาหากินหาอยาก คือเก่าเลยพี่น้องอืม
สวัสดีครับ
มาหาอีหลีดคือเก่าเลยจ้าเด้อมามือนี้มาสองคนกับตาทอง
พี่น้องมา
ลูกมาส่งแล้วก็กลับคืนไปทำงานเพิ่นเนาะจ้าเนาะ อืม มันมีว่าง
มาตีรอมาตีรอ
อืม
เดี๋ยวพี่น้อง
เออก็ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะพี่น้อง เขาก็ทำงานเขา
นี่บน
เขามีเวลาเขาก็มาส่งยายก็มาใกล้เติบอยู่เด้อจ้าเด้อ ไปหมานบ่หมานก็ลุนยายได้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้คันเขาว่างเขาก็มาซอยเนาะพี่น้องวะไปมาลุยกับยายเด้อแฟนครับสู่ผู้สู่คนทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเขามาแล้วก็เป็นกำลังใจ สู่ผู้สู่คนนี่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามกดหยังยายเนี่ยไปยายลุยมื้อนี้สิได้บ่ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
ลุย ลุยลุยลุย
ลุยเลยลุยเนาะเฒ่าไปลุย สวัสดีจ้า มามา หากับยายมื้อนี้ มาที่ไม้ใหม่สิได้บ่ ยายมาหาเคลียร์รถตืบล่ะ เป็นครึ่งชั่วโมงล่ะ <laughs> มาที่ไม้ใหม่ยายก็ลงน้ำทนตัวเนาะ ไปไปไปลุ้นกับยายเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเออนั่น เดี๋ยวนี้ยายสิใส่
กระสั่งได้พี่น้อง
ใส่กระสังใส่ในคู
บินออก
มันบินออกไหมพี่น้อง เออเลยใส่กระสังเอา คันมีผาแค่แน่ ใส่ให้หมูวานมันบินเนาะเถาเนาะไปลุยต่อ
มา
อืม
มามาพี่น้องมา
<laughs>
หาหมองหลายๆก่อน
ไปที่หมายใหม่เลยจ้าเด้อไป เอ้ย อันนี้บอกไงก็บ่มีเนาะเถาอุ้ย เออไปไปลุ่นไปไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเถา
มามาพี่น้องมา
ไป
หาเรื่อยๆพ่อก็เอาบ่พ่อก็บ่ต้องเอา
<laughs> หาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องพูน
บ่เห็นพี่น้อง
<laughs> อืม
พ่อบักในบักโต บ่เห็นอีดีเด้อพี่น้อง
ไป
มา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 
มือนี้
มาเรื่อยๆ
พี่น้อง อืม วุ้นเสียงเพิ่นอื่นกันเขาก็มาหาคือกันต่างคนต่างทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ยังวะ สิได้พบปนบ่เนาะพี่น้อง ที่ไม้ใหม่ อืม ได้เขียดได้กบแค่นี้เนาะเถา พี่ตามีเขียดมีกบเนาะปึ๊บนั่น โอ้มันบ่ทันถึงพ่อ
บ่เขียดแต่อีหลีเอ้า
เออมันบ่ทันพ่อบ่ทันพ่อมาพ่อแล้วจ้า นั่น เอ้านั่นนี่นี่นี่เฒ่าแม่นบ่ อือ นี่ตัวใหญ่ๆที่ทำเป็นตัวใหญ่ๆงามๆเนาะ เออ
งามทั้งนั้นแหละอีหลี กินกระแซ่บ
<laughs> น้องหมานหมานอยู่ คันพ่อนี่มันพ่อเป็นหมูเนาะเฒ่าคันบ่พ่อบ่พ่อเลยแม่พี่น้องมันอยู่เป็นหมูอีหลี นั่นเห็นบ่มันบ่มีอันนี้เลย
อีดีดบ่ดู ข้างนึงก็ออกข้างนึงเนาะ
อืมเนาะ หายนั่นบ่ทันซ้ำไวดีเนาะ
ไหว
ขึ้นเลยเนาะ นี่ยังเขาอื่นไม่เฒ่า
อุ้ย ปวกปวก
ปวกอืม หาย
ไหน
หายอีกล่ะนั่นบ่ทัน
เหยียบตะเพื่อมาไกลๆมันก็สั่งตีเลย
อืม
หาย
หายเลย ไป มันก็มีโตใดบ่ใดเลยเนาะเฒ่าปล่อย ยังเด้อ
หมอหนึ่งจับหมอหนึ่งให้ปล่อย หมูได้พ่อโต
เออ
น่ะ
พี่น้อง
ปล่อยอีกบ่
เป็นกำกำเลย
ไก่ที่เริ่มมานล่ะ
เท่า
ใช่ล่ะ
นั่นแต่ท้องได้ละกำหนึ่ง เอ้า
ยายพาอยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อ
มันมีโตหม่องมีบ่มีเนาะ เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งก็บ่เห็น นี่พี่น้อง นี่ยายหาสวยแต่ทองอือนี่ นี่แม่งามๆใหญ่ๆ <laughs> นี่ได้หาหกโตได้กำหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเห็นบ่โอ้ยอย่ามันออกนั่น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 หมานหมานอยู่นะจ๊ะเนาะ <laughs> เออ ไปทางไหนเนาะ ท่านท่านบ่ หาย หาย บ่ทันเลยพี่น้องนี่นี่ หายนี่ ทันแล้ว ทันแล้วจ้าทันแล้ว เออนี่ เดี๋ยวหลายแล้วก็มึงไงเลย มาเท่ามาเอามาเอามา เบิ่งตาทอง
กำหนึ่งพี่น้อง
นี่ตาทองได้อีกละกำหนึ่ง
เอาใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แบนบ่ได้อย่าอย่ามันเต้น
เอาของข่อยเอา ยังวะนี่นี่นี่
เอาเอาพี่น้องยัดลง
หมานหมานดูเออนี่ ไปหาไปเรื่อยๆนาน
น่าเริ่มที่ได้แน่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หนึ่งอีกแล้วเนาะตาทอง เอื้อ เอื้อให้เบิ่งตาทองเปิดหมานหมานหมาน
ไป ไปไหวเลย
หาย หายจ่อย เลย
ไว้
จุ่มไหมจุ่มนี่เด็กกำหนึ่งด้วยเนาะเถา เออเห็นบ่พี่น้องยัดใส่เออยัดใส่จะสีจัง บ่บินยังว่าเมื่อวานโอ้ยยายใดบอกหลายมันบิน ต้นมันมีปีกมันบินไหมพี่น้อง ต้องใส่กระสัง เออเห็นบ่ อันเด้อขอจะหาเท่าพี่ แต่วุ่นวุ่นเลยตาทองวะ เออ มันมันเออเออ อืมอืมเตะออกฮะ
ลุกไปมันเลย น่ะไป
<laughs> ทองไหนเลยกำหนึ่งเรา
บ่บ่ได้แบน
เออให้ตาทองหาก่อนยายสิกินน้ำอีกก่อน โอ้ยเมื่อย
ยังแต่แลนออกมาอยู่
อืมคุ้มเสาคุ้ม เออหาอยู่ไหนเสาลงน้ำอีกก่อนเด้อ ลงน้ำพี่น้อง หามาจากสิโตเอาน้ำมากินภาษนะเมื่อยน้ำ เอาพี่น้องเนาะ
โอ้ยดูดไก่
มาเต่ามาลงน้ำก็เต่าบ่กินน้ำมา เออแต่ท้องยังสูอยู่ ใส่ไปในคุ หัวไปหาไหมเท้า <laughs> หาย
ไวขนาดนี้
หาย อืมอืม อืม โอ้ยหอนแห้งเลยพี่น้อง หาย ตินหายมืด
บ่มีกิริต
โอ้บ่มีได้จูได้กำโอ้ย <laughs>
ไปหมด
นี่ตัวใหญ่ๆนะ ขัดพอละ เอาบ่ทันนี่เนาะ
ไปไหวอีหลีพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย นี่มันไต่เข้าไปถึงหมด ไปบันไดหมดเดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อน
อึดหนึ่ง เอ้ยเร็วเร็วอีหลี นี่ตัวใหญ่ๆงามๆมามามา
ตุ่ม
พี่น้องเอ้ยมาเอาในยายเด้อเออ
ของปี๊ดเลย ตัวนี้ ตัวไหน
นั่นตีดพุ่นละ เอาท่านบ่ล่ะท่าน
อีหลีจ้าอีได้
อีหลีตัวนั่นโอ้ยกำเอากำเอา
เอา
พี่น้องอืม
จับเราลบเป็นจีนพี่น้องเอา
เออ
เอา
อืม
ไห้ ไปบ่ได้บัด ใหญ่ก็บ่แต่เหือเหืออยู่
มันมี หลายอยู่เนาะแตกสะไปเลย มาที่ไม่ก็มีคือเก่าเนาะเถานั่นนั่นนั่น
มีมาหมดนะ
นั่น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 
ไอ้
นั่นนั่นบิดไปวังหนึ่งนี่
เข้ามาตัวใด
เออนั่น นั่น
โอ้เร็วขนาดเลยพี่น้อง
ได้จ้อย เออ
ตัวนึงพี่น้อง
กำหนึ่งเออ
จัดมากำหนึ่งเลยพี่น้อง อุ้ย
มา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 เอาในยาย
ขางบ่ถนัดกับมัน ยัดกันเลยอุ้ยขาดย่างจอย
เออชุผู้ชุคน ขาดมีย่างอีกอยู่ เออนั่น ก็บรรยาใจเนี่ยวะ มีบ่เออนั่น นี่ บ่ ตอมแล้วตอมแล้วนั่นที่บ่พูดพูด <laughs> ปอคุ้มบ่เลยมัน ตอมเข้ามาน่ะเต็มกำอยู่ล่ะ หาย มืดมองนี้พูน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 สูมืด <laughs> คุ้มเต่าคุ้ม เดี๋ยวก็
อุ้ยขาดอีกแล้วจ้ะ
นั่นขาดอีกล่ะ
อีกมันเป็นอย่างไรจังคอยแท้จ้ะ
จังไดเนาะ ขาสองสินล่ะ บันนี้เจาะเอาบันนี้ต้องมีถังต้องมี ต้องมีผาด้วยเถาเด้อบันนี้ขันสิหา เอาผามันบัดหาผามันมาเด้อ มาปิด ขันบ่นี่ก็เอากวดโคกวดหยังตัว
เป็นอย่างเก่า
เออ
คิ้วโค้งเหมือนดังลูกศร
อิ้ว เขาไม่ยัง อุ้ยจะท้อง
เกียดแน่นี่เคลียร์จะลบปีนลบ้ไปน่าจะเต้นอยู่พี่น้องนี่นี่
พอเคลียร์แล วพอเคลียร์แล้ว ตัวเล็กแหกหมานเนาะจ้าเอาเอา
อุ้ยงามๆเลยพี่น้อง
เอาอุ้ยตัวเออนั่น
บอก
หมานหมานหมานนี่ ตัวงาม <laughs> ไป เอานี่เท่าของข่อยหมานละตัวหนึ่งนี่ อีดีเจกตัวขาวๆนี่ เอา นี่ ดีเจก หางานหนึ่ง หางานเดียว ถ้าเบิ่งรุ่นถ้าเบิ่งได้สิไป ให้เบิ่งในคูเบิ่งนี่งานนี่ ก็มีขี้เข็บว้ายขี้เข็บหน่อย <laughs> นี่ตัวใหญ่ๆงามๆได้เท่ายิกยิก นั่นวิ่นจ่อยเห็นบ่นั่น นั่น นั่นนั่น นั่นอุ้ยเจ้าไหนจัง เฮ้ย
ว่าคุบท่านเลยหาย
นั่นหายจ่อย
หายหายฮะฮะฮะ
นั่นท่านอยู่เด้อจ้าเด้อ
รุดรุดเร็วค่ะ
เออ นั่นนั่นออกมาแล้ว
หมด
หมดน้ำนะ โอ้หมดคือจะมันเขาไปอยู่
เยอะหมดบครบแล้วหรอ
นะ
แต่มันยังบ่ถือมันเหลือ
หมดคู่ครบใหญ่เถาเอาเอาเอา
หมดครบยาย
เออเออเอาเอา
ยายหมดครบเออ
เอาเอาใหญ่หมดครบ
ครบหมดยาย
เออเออ
ยายครบหมด
เออหมดบึกทีละ
ยายครบหมดแล้วเด้อพี่น้องน่ะเดี๋ยวเต็มกำเลยเด้อไปไหวก็ได้พี่น้องเด้อ
เว้ยมัน นั่นไปไปไหวมัน อืมเห็นบอกคันคันมองมันเนาะพี่น้องเออ มันหมานไปเลยอ๋อ มาเบิ้งเบิ้งเขาเบิ้งหนึ่ง มาเบิ้งงานนี่เบิ้งเขามาเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งไกลๆเบิ้งงานหนึ่งนี่ เฮ้อพี่น้องนี่หมานหมาน
เมืองใกล้ๆซ้ำนี่ปันเด้อพี่น้องเด้อ ไปอีกล่ะ
กำหนึ่งอีกแล้ว
มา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 พี่น้องมาใส่น้ำกัด
นี่ เอ้า
พอที่คุบตัวนี้มันถอยลงไปพอดี
ปานนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นละเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้มันเดี๋ยว
เออไม่อยู่อยู่
หายลืมบาดที
หาย ทางไหนล่ะ
เลยมาเจอต้องขาผาบ่
เออเขา
ออกจากขาผาบ่
ฮึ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 
อือ ไงเด้อ
เฮ้ยเขาหูจ้อยเท้า มาช่วยเท้านี่เขาหูนี่แล้ว
ตัวออกอีก
เออมามา
มามาจะได้เนี่ย อามาเขา
ข่อยเขาหูเอาไปได้เลย อีหลีเขาหูว่าไม่คอย
นะ
พูนพูน ไต่ออกไปแล้วยุ่งเลยเท้าพูนพูนเห็นบ่
ให้มันดูด
อืม ปล่อยมันดูดก่อนนะ
จักสิแนมเห็น
นั่นพี่น้องนี่
ทางนี้มีบ่นี่แตกมีบ่นี่
จักแล้วคนนี้บ่ทันคือกัน
แนมแนมบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ลมว่อยๆเบิ่งบรรยากาศ เด้อพี่น้อง
ทำมือเด้อพี่น้อง
ให้เถากำหนึ่งอีกล่ะ
ใส่ก่อน
นั่น นี่พี่น้อง
บ่ใส่ให้พี่น้องเห็นดอก
อืม อือเออน่ะ พี่น้องพี่น้องมีดีดำใหญ่
เป็นดำ เป็นดำ
เออ ใส่อยู่นิกนิกอยู่เนาะเท่านั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง นั่นนั่น อือมามาทั้งผีทั้งขานี่เลยสิค้างไว้ ค้างไว้ให้ตาทองเอา เปิดเต็มกำแล้วพี่น้อง นี่ อยู่เป็นหมู่เป็นพวกตัวนี่
เออ แต่ย่ายังอยู่เป็นหมู
นั่น เออกันบ่มีหมู่กับบ่อยู่ คือกันตัวเนาะพี่น้อง อืมเห็นบ่พี่น้องกำหนึ่งเลย
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเอาใส่กู
เออใส่ยัดใส่อีกเออรัวๆไปเลย เออ
กึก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 
เกยเกย
อย่าดีดออกเด้อ
อืม
โหดล่ะ
เป็นเวิ้งเลยนั่นเป็นกำอีกแล้วพี่น้อง อืม จะใส่เอาแต่กำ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 เลยนั่นเออ ดีดอก
เด็ดเด็ดเด็ด
<laughs> แมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลาจับกระด้งก้น เห็นบอมันบินไปทางไหน อืมนั่นเห็นบอ
อ๋อ
โอ้ยมันจะได้หูบินเนาะเถาเนาะ
มันแข็งกับบินเนาะ
อืม
เห็นตัวเดียว
ไห้
โอ้โห
ไห้ เอาเอาเอาเถา
ปึ้งจุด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 
เบิ่งไกลๆได้จ้าเด้อไหเถาไห เบิ่งเด้อพี่น้อง
พ่อกบยักษ์อีหลีพี่น้อง
ไห พี่ เปิดพี่น้องบ่ได้ลีลาเด้อเปิดดีๆเถาเปิดนี่
พ่อกบยักษ์อีหลีพี่น้อง
อู้ มาเลยนะจ้ามาแล้วอู
น่า
้ย ลายอำอายเลยเนาะพี่น้องป๊าดเห็นเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ อือ อือจับเถาปลาเปิด
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องหมานหมานหมาน แจ๋วแจ๋วอือน้องแก้วจงลืมพี่ลงจึบจึบทึบเถา หมานหมาน
พ่อกบยักษ์ล่ะพี่น้อง
อือหมานหมานเอา
ลาย
เขาสิพ่อกบยักษ์กับบ่ยากเอ้ยเถา ดินดีดินดีเอาไปใส่คู่ดึมดึมดื้อดื้อดื้อ
มาพี่น้องมา
อือหมานหมานหมานนี่ พี่น้อง หูใส่กระสังที่เถาเบิ่งเบิ่งสั่ง อันนี้เด้อจ้าเด้อ
ตั้งกบเลยเด้อพี่น้อง
ใส่กระ
ตั้ง
อีหลีเลยให้เบิ่งเถาให้เบิ่ง ป๊าดพี่น้องเออหมานหมานแต่เทิงอีหลีเทิงกบใหญ่ <laughs> อิ้ว แตกจากเลยเนาะพี่น้องเนาะเออ เบิ่งที่เราเวิ้งมันอยู่เออน้ำน้ำน้ำไปให้มันหมานอีกเด้อเด้อ เออ
ใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ท้องได้ถึงกำอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อืม
ที่มันออกมา
เอาเอานี่เสาของข่อยเดี๋ยวมา เออ เอา
ใส่แล้วเด้อพี่น้องของยาย
หมาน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 
ยายใหญ่มา
<laughs> อิ้วหมานกบยักษ์กับหมานเอาลุยต่อ
เปิดเบิ่งมันนี้มันก็
นั่นนั่นปืดเออ
ไห้ ไห้
ท่านบอละเท่าเออดุดเขา เอาหาคนเดียวขอสิพักผ่อนกินน้ำก่อน หมานหมานอยู่
โอ้ยจุดบูด้วย
อีหลีนะ
จัก
เบิ้งขอยสิเบิ้งให้ หลังตะทองแล้วว่าคุบคุบแล้วว่าอุ้ยเมไม่หยังดอกเสานี่นี่นั่นนั่นนั่นเขาไปแล้วนั่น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 นี่นี่ นี่เมไม่หยัง
แม่มันดับดับอย่างดับ คบคบคบ
ใส่เหลือเก็บดิ
คบคบคบ คบคบ
<laughs> โอ้ย ใส่ออกแล้ว จะได้เถอะ มีบ่ กล้องนี่
มัน
อ๋อของข่อยหมานอยู่
บ่มันบ่มัน
เออ ขอโทษขออภัยนี่
โอ้ยของใหญ่มันอยู่มาว่า
เออ
ได้ตัวเดียวเพราะว่ามันอยู่ เบิ่งของตา
เออ หมานหมานหมาน
หืมมันคือแลนออกมา
มันเป็นหยังกะสัน มีหมดนะโอ้โหนี่นี่อยู่มึงนี่ นั่นนั่นพูดพูดไปพูดละ
ตัวนี้เนาะ
ตัวหน่อยบ่ต้องเอาปล่อย อืมหาพี่น้องโอ้หมด เออ บ่มี ไปหาไปเรื่อยๆจะว่าหอด มองทางเด้อ มองเขามาหับจะค่อยไปเฮือนเนาะจ้ะเนาะ หาไปเรื่อยๆก่อน ใกล้ นั่น <laughs> ไปเฮือนเฮาเนาะ บ่ บ่ <laughs> ไปไปโอ้เรียนมาหาแม่มาละ อืม หายบดติดเลยมัน หาไปเรื่อยๆไปเฮือนเฮา อืมหาย เต็มกำมีละที่เท้า
เยอะ
เออ เห็นบ่พี่น้อง
พูดหมานเนาะ
ไปไป อืมเสียงนี่เสียงอีหลีห้องเขา ไปผมที่ไปหาผัก ให้พี่น้องไปเบิ่งต้นบักตัวเหี้ยเด้อตาทองว่ะ มันสิพ่อได้ กินเมียงบ่ล่ะเฒ่า แม่นบ่ เปิด
แหงหมดนี่
หาย อืม
ดูพักที่
อืม โอ้ย ตัวแห่
แหงหมดพี่น้อง
เอาเอาไป เอาไปปลูกบ่เฒ่า โอ้ยแหงมืดมาบ่ทันตำเมียงซ้ำ เขาบ่ได้ดอกสวนเพิ่น
เขาเฮ็ดเตียงนอนเป็นอย่างดีเลยเห็นบ่
เออ
เตียงเหล็ก ยามนอนไห้นอนหน้าเขา
มาสบายเลยเนาะ
คือ
น้ำกินก็มี เถียงหมู่เพิ่น
มีลมสาดบ่ เห็นบ่คน
เอา
นี่มันสั้นลงนี่
เอา หาไปเรื่อย
จักมันตัวหน่อยตัวใหญ่น่ะ น่ะเด้อพี่น้องเด้อ
กำหนึ่งได้อยู่กำหนึ่งเอายกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันบ่ลงพี่น้อง ยัดเข้าไปแล้วมันก็ไต่ขึ้น
นี่พี่น้อง เปิด ได้หลายอยู่จ้ะยกขึ้นดีๆพวกเขา เปิด นี่เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวยกขึ้น นี่พี่น้อง เออ หลายอยู่ อ่านี่เห็นบ่ กบก็ได้ เฮ้ยกบเถ่ากบเอฟนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ยายหลายอยู่เนาะจ้าเนาะ อืมยายก็สิจบคลิป มาหาเขียโอ้เนี่ยมาหาอีหลีกับเด็กกบยักษ์ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ เออเหงื่อแตกไปที่
เอาเท้า ไปไปไปเฮือนไปเฮือน นี่ ไป <laughs> พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวตาทองยาง ถ้าไปขี่รถเนาะจ้าเนาะไปเรื่อยๆเท้าฮะ ยางไปแล้ว ใจบึงวิว ต้นตาลใน งามๆ พี่น้องยายมาหอนเฮือนแล้วได้อยู่ถ้วยใหญ่หนึ่งเนาะจ้าเนาะ ยายมาหอนเฮือนแล้ว ทำไมที่ออกให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เห็นบ่เบิ่งไกลๆได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ น้ำใส่ใจก็สิแวะบัดนี้ ยายแวะบ่ให้เห็นหรอกยายสิแวะ ยายเห็นเพียงสมีเลยให้เบิ่ง สรุปเบิ่งหลายๆอยู่เนาะจ้าเนาะกับกบใหญ่โตเด้ง <laughs>